สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ คลิปนี้ก็มา test เกมนะครับ Wolong นะครับ เป็นเกมแนวซามูไรนะครับ สนุกนะครับ มันไม่ใช่เกมซามูไรที่แบบฟันไปมานะครับ มันมีท่านะครับ มันมีท่าเนี่ยฟันนะครับ ธรรมดา เอ้า มาจากไหนเนี่ย นะครับ มันมีท่าด้วยนะครับ นี่นะครับ โดยเกมนี้นะครับก็ frame rate อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า นะครับ บางทีก็วิ่งถึง ห้าสิบ นะครับ เป็นเกมที่ก็ไม่ได้เก่าอะไรมากมายนะครับ ถามว่ายากไหมมีแอบยากนะ มีแอบเล่นยากนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เกมนี้ก็จะมีปรับค่านะครับ setting ของภาพเนี่ยก็จะมี Standard นะครับ ที่เราเล่นอยู่เนี่ยคือ Standard นะครับ แล้วก็จะมี Quality นะครับ สูงสุดนะครับ ส่วน Low เนี่ยก็มี Custom นะครับ ก็ไปปรับ เช่นแสงเงาอะไรออกนะครับ เกมก็เล่นได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ครับ เล่นได้สบายๆ ก็ถือว่าเป็นเกมซามูไรที่ เอ่อ สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ
Might I suggest we take a break somewhere?
ก็เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะให้รีวิวเกมนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ครับว่าจะเกมอะไรนะครับ แล้วก็
Underestimating an enemy with high
สนับสนุนสินค้านะครับ
badly.
สนับสนุนกันได้ครับที่ ที่คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ